สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ประเด็นสาระที่เราจะนำเสนอเป็นความรู้ความเข้าใจในคลิปนี้ก็คงเป็นประเด็นมาจาก คำถามที่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนนะครับได้สอบถามมาว่า จากกรณีลมพายุที่กำลังเกิดขึ้นอย่างรุนแรงนะครับแล้วก็ในเรื่องของข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวกับการจัดการก็คือการตัดแต่งหรือการลดความสูง ของยอดทุเรียน ก็จะเป็นส่วนหนึ่งว่า เราจะทำเมื่อไรทำได้อย่างไร ประเด็นเหล่านี้ล้วนแต่เป็นสิ่งที่เราต้องมาทำความเข้าใจนะครับว่า ในกรณีของการตัดยอดทุเรียนเพื่อควบคุมความสูง ตรงนั้นเป็นจุดประเด็นวัตถุประสงค์เป้าหมายส่วนที่หนึ่ง แต่ในส่วนที่สองครับเราต้องเข้าใจว่ากรณีของยอดเนี่ยมันจะมียอดบนกับยอดด้านข้าง ในกรณียอดด้านข้างนั้นเขาก็จะเป็นกิ่งโดยเฉพาะกิ่งกระโดงก็จะทำมุมเอียง สี่สิบห้า องศากับต้นแล้วก็เคลื่อนไปข้างหน้า ได้อย่างยาวเมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนั้นกิ่งเหล่านี้ก็จะทอดยาวออกไป ในลักษณะกิ่งดังกล่าวก็จะกลายเป็นเรื่องของการเป็นเหตุปัจจัยที่จะทำให้ออกดอกช้าและมีผล อีกต่อเนื่องมากมายอย่างเช่นกรณีของการเกิดการระบาดของเชื้อราโรคพืชโรครากลำต้นเน่า ที่มีทรงพุ่มทึบก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่ง เวลาที่ทุเรียนมีผลผลิตอยู่ที่ปลายยอดเกิดกระแสลมรุนแรงก็จะเกิดการเสียหายอีกส่วนหนึ่ง ดังนั้นในส่วนของ ประเด็นตรงนี้เราก็จะต้องมาสรุปวัตถุประสงค์หลักๆวันนี้เราจะคุยกันสองประเด็นเท่านั้นเองนะครับคือการตัดยอดบนเพื่อควบคุมความสูงกับการตัดยอดข้างเพื่อที่จะให้กิ่งมีความแข็งแรง ทีนี้ประเด็นเราก็ต้องมาดูก่อนนะครับว่าในส่วนของ การที่เราหาเหตุผลว่า ถ้าเราตัด ยอดบนเพื่อลดความสูง ประโยชน์ที่ได้ก็คือ เราก็จะลดความเสียหายจากลมพายุ ที่เกิดขึ้นในช่วง ทุกๆปีและปีนี้ก็เกิดขึ้นถึงหลายครั้ง นั่นคือส่วนที่เราจะได้ส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองครับในเรื่องของการใช้ปัจจัยการผลิต จากปัจจัยการผลิตที่เราพ่นต่อต้น หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ลิตรต่อต้นซึ่งเป็นทรงพุ่มใหญ่ ถ้าเราลดความสูงลงมา ปัจจัยเหล่านั้นก็จะเหลือประมาณ ยี่สิบ ลิตร สามสิบ ลิตร หรือ สี่สิบ ลิตรตามลำดับของขนาดทรงพุ่ม นี่คือประโยชน์ที่เราจะได้รับจากการลดความสูง ในประโยชน์ต่อมาเมื่อเราเปิดทรงพุ่มด้านบน สิ่งที่จะเกิดขึ้นภายในก็คือความโปร่ง แสงแดดและอากาศจะถ่ายเทได้มาก ดังนั้นในส่วนของอัตราการเกิดโรคลำต้นเน่าก็จะต้องลดลงเช่นเดียวกัน และผลต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการวางตำแหน่งของกิ่ง ถ้าเราวางตำแหน่งของกิ่งมีอากาศถ่ายเท มีผลจากแสงแดดก็จะทำให้เกิดการพัฒนาและก็ออกดอกได้เร็ว โดยในส่วนของบางครั้งนี่นะครับ ทรงพุ่มที่เป็นทรงพุ่มด้านบนทึบส่วนที่หนึ่ง ทรงพุ่มด้านข้างชนกันส่วนที่สอง ก็จะเป็นเหตุที่ทำให้เกิดอัตราการเกิดโรคระบาดได้รุนแรงขึ้น นี่คือเอ่อสิ่งที่เราจะได้จากประโยชน์จากการควบคุมทรงพุ่มทั้งด้านบนและกิ่งด้านข้าง ในการที่มีคำถามครับว่าเราจะควบคุมทรงพุ่มตัดยอดได้เมื่อไหร่ จริงๆแล้วในเรื่องนี้นะครับ ถ้าทุเรียนเริ่มตั้งพุ่มแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะตัดยอดได้ โดยในลักษณะของการตัดยอดนั้น อยู่ที่เจตนาของพี่น้องเกษตรกรว่าเราตัดเพื่ออะไร ในกรณีที่เป็นต้นขนาดเล็ก แล้วยอดมีลักษณะของการเลียวยาว เราสามารถที่จะตัดยอดเพื่อชะลอความสูง แต่ในกรณีในภาพเรากำหนดตรงนี้คือทุเรียนนั้นเริ่มที่จะเริ่มจะให้ผลผลิต และในส่วนของทรงพุ่มก็เริ่มที่จะสูง เราก็จะกำหนดความสูงเลยว่าเราต้องการความสูงที่เท่าไหร่ หก เมตร เราก็จะใช้ไม้แบบวัดแล้วก็ทำการตัด โดยในแนวของการตัดเราจะต้องตัดเป็นแนวเฉียงนะครับ เพื่อให้ในส่วนของน้ำเนี่ยไม่ไปขังอยู่ภายในและเราก็จะต้องรีบทาสารเคมีหรือบางครั้งบางสวนอาจจะใช้สีสเปรย์พ่นปิดเพื่อไม่ให้เกิดการเป็นรูเปิดและให้เชื้อเข้าไป นี่เป็นประเด็นที่เราตัดเพื่อควบคุมความสูงโดยตั้งแต่ต้นขนาดเล็ก ในลักษณะของการตัดนั้นผมอยากให้ท่านดูนะครับว่านี่คือการตัดในแนวเฉียงและหลังจากนั้นเราก็ทำการสเปรย์สีน้ำมันหรือการใช้สารในส่วนของเชื้อราโดยตระกูล copper เนี่ยพ่นหรือทาในอัตราเข้มข้นนะครับทาปิดแผลเข้าไป ถ้าในกรณีเป็นทรงพุ่มใหญ่ เราก็จะกำหนดความสูง หลังจากนั้นเราก็จะมีการตัดยอดในลักษณะเดียวกัน ซึ่งตรงนี้แหละครับเป็นส่วนที่จะทำให้ทรงพุ่มเขาโปร่ง ประโยชน์ที่เราได้รับก็จะมีอย่างต่อเนื่อง หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราตัดยอดเสร็จแล้ว เขาก็จะมีการเจริญเติบโตขึ้นมา เป็นกิ่ง อาจจะเป็นกิ่งแขนงกิ่งย่อย โดยใน ปีถัดไป ในตำแหน่งตรงนี้เราก็จะมาตัดอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะ ให้เขาเป็นกลุ่มใบที่ควบคุมความสูงไว้ อันนี้เฉพาะในกลุ่มของต้นใหญ่ ในกรณีต้น ทรงพุ่มขนาดเล็กหรือทรงต้นสาว เมื่อเราตัดยอดบน สิ่งที่เราต้องเข้าใจนี่ก็คือยอดข้างนะครับยอดข้างนั้นถ้าเป็นกิ่งกระโดงเนี่ยลักษณะยอดเขาจะเป็นในลักษณะในภาพเขาจะโค้งขึ้น ทำมุมเอียงสี่สิบห้าองศากับต้นแล้วเขาจะยืดยาวออกไปเรื่อยๆเมื่อยาวออกไปเรื่อยๆเนี่ยความอ่อนแอก็จะเกิดขึ้น โดยในส่วนของลักษณะแบบนี้ถ้ายิ่ง พี่น้องเกษตรกรเป็นผู้ที่ปลูกทุเรียนในแนวใหม่คือมักจะรีดแขนง คือแต่งแขนงแต่งกิ่งโปร่งแล้วยาวออกไป ตรงนี้เท่ากับว่าเป็นการกระตุ้นนะครับให้กิ่งข้างนั้นยาวออกไปเรื่อยๆเมื่อยาวออกไปเรื่อยๆก็จะเกิดความอ่อนแอ นี่เป็นประเด็นเลยเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าการตัดยอดในทุเรียนขนาดเล็ก เมื่อเราควบคุมความสูงของยอดประโยชน์ที่ได้รับก็คือเราจะพบว่า พลังงานที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาจะมาช่วยทำให้ลำต้นอวบใหญ่แข็งแรง ตัดบน ข้างล่างจะเจริญเติบโตแข็งแรง แต่ถ้าเราตัดยอดข้าง ก็จะทำให้กิ่ง กิ่งเหล่านี้มีความแข็งแรงเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้ากิ่งรีบยาวออกไปเรื่อยๆกิ่งก็จะผอมยาวออกไปเรื่อยๆก็จะมีความอ่อนแอ ดังนั้นถ้าเราต้องการกิ่งที่ใหญ่อวบแข็งแรงเราก็จะต้อง ตัดปลาย ในส่วนของแขนงภายในหรือกิ่งภายในบางครั้ง ถ้าเราไป ดูจริงๆนะครับ เราจะพบว่า กิ่งที่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนแล้วทำการรีดแขนงออกหมด กิ่งนั้นจะผอมอ่อนแอ แต่ถ้าเป็นกิ่งที่บางครั้งเราปล่อยให้เขามีการเจริญเติบโตมีกระโดงบ้างมีแขนงบ้าง เราจะพบว่ากิ่งเหล่านี้จะอวบใหญ่และก็แข็งแรง ทนทานต่อกระแสลม นี่คือสิ่งที่เราจะต้องหันกลับมามองใหม่อย่าไปฟังกระแสในเรื่องของทางสื่อโซเชียลมากนัก ย้ำว่าตัดยอด ต้นจะแข็งแรงด้านล่าง ตัดปลายกิ่งจะแข็งแรง อย่างมีความแข็งแรง ฉะนั้น ในกิ่งเหล่านี้จึงเป็นส่วนที่เราต้องเข้าใจว่าการควบคุมทรงพุ่มตัดยอดกิ่ง ยอดบนเพื่อคุมความสูงตัดยอดยักษ์ข้างเพื่อความแข็งแรงนั้นเป็นส่วนที่เราสามารถปฏิบัติได้ และ ในกรณีอย่างในภาพนี่นะครับเราจะเห็นว่ากิ่งเหล่านี้เขาจะทอดโค้งออกไป ถ้าเราจะตัด ยอดข้าง ตรงนี้ครับ ตรงนี้หรือจุดนี้ก็จะทำให้กิ่งเหล่านี้มีใบอยู่ในระดับหนึ่ง ยอดข้างก็จะไม่ไปชนทรงพุ่มจะไม่ชนกันและกิ่งเหล่านี้ก็จะมีความแข็งแรงกลับมา นี่คือประโยชน์ อย่างกรณีในภาพที่เรานำมาแสดงให้เห็นนี้ เป็นการเริ่มตัดในทุเรียนปีที่สี่ครับเพื่อที่จะวางโครงสร้างกิ่งและมาให้ผลผลิตในปีที่ห้า โดยในส่วนของสิ่งที่อยากจะนำเรียนก็คือว่ากิ่ง กิ่งเหล่านี้เนี่ย ถ้าเป็นกิ่งที่เขาทอดขนานไปกับพื้นดิน คือพื้นดินกิ่งทอดขนานไปกับพื้นดินเขาจะเป็นกิ่งที่ออกดอกได้เร็วกว่า และออกดอกได้ดีกว่า ในกรณีที่มีกิ่งย่อยที่เรียกว่ากิ่งเทียม ซึ่งตรงนี้แหละครับเป็นส่วนหนึ่งถ้าเป็นเกษตรกรในรุ่นเก่า ก็จะปล่อยไว้จนให้ทั้งผลให้ผลผลิตเมื่อให้ผลผลิตในรุ่นแรก เขาก็จะทำการตัดทิ้งหรือปล่อยให้ตายไป นี่คืออีกแนวทางหนึ่งซึ่ง ในอดีตแต่ปัจจุบันเรามักจะมีกระบวนการจัดการวางโครงสร้างตัดแต่ง แล้วเสร็จ ถ้าเราจะพูดถึงกิ่ง เทียมก็คือกิ่งนี้ กิ่งหลัก คือกิ่งเหล่านี้ที่ทำมุมเอียง สี่สิบห้า องศากับต้น กิ่งที่เป็นกิ่งเทียม จะออกดอกได้เร็ว เมื่อออกดอกให้ผลผลิตแล้วเขาก็อาจจะตายไปเขาไม่ตายเราก็จะตัดทิ้งไป หรือเราจะตัดแต่งตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะครับอันนี้เป็นส่วนที่อยากจะนำเรียนให้เห็นภาพ อย่างกรณีในภาพที่เราเห็นนี้ เราจะเห็นครับว่า กิ่ง เหล่านี้เนี่ยค่อนข้างจะเรียวและก็ยาว เพราะฉะนั้นถ้าเราจะพูดถึงความแข็งแรง ค่อนข้างจะมีความแข็งแรงต่ำ ถ้าเกิดภาวะของอิทธิพลของลมพายุหรือเกิดความแปรปรวน เรียกว่าเราจะพบว่าอัตราการติดของดอกออกมาดีครับแต่อัตราการติดต่ำ ฉะนั้นกิ่งที่ผอมเรียวเหล่านี้แหละครับจะเป็นเหตุหนึ่งที่จะอาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้ดังนั้นก็ฝากไว้เป็นมุมมองบางครั้งว่าการที่เราตัดยอดข้าง คือตัดปลายกิ่ง เราจะมีส่วนที่จะทำให้กิ่งนี้ อวบ ใหญ่ขึ้นมีความแข็งแรงสมบูรณ์ขึ้น นั่นคือส่วนที่หนึ่ง ในส่วนที่สอง ในช่วงการเจริญเติบโตในช่วงฤดูกาลของเขา เราควรที่จะเลี้ยงแขนงไว้เลี้ยงกระโดงไว้บ้างนะครับ ซึ่งกระโดงนั้นอาจจะไม่อาจจะตัดทิ้งไปเพื่อที่จะให้ใบเหล่านั้นเนี่ยที่อยู่ตาม ส่วนของกิ่งจาก ครึ่งหนึ่งของกิ่งขึ้นไปเนี่ยให้เขาพัฒนาเจริญเติบโต จนกระทั่งเมื่อใบแก่ ใบเหล่านั้นสามารถที่จะมีส่วนในการที่จะมาสร้างให้กิ่งเหล่านี้ มีความอวบใหญ่แข็งแรง แล้วก็สามารถที่จะรองรับผลผลิตได้ กิ่งที่ผอมเรียว ท่านอาจจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการออกดอก แต่อาจจะไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการติดผล เพราะ ส่วนของกิ่งเหล่านี้คือเป็นทางเดินหรือแหล่งสะสมพลังงาน ก็ฝากไว้เป็นประเด็นหนึ่งนะครับว่าท่านที่ถามว่า เราจะตัดยอดบนได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็มีคำตอบว่าเราสามารถที่จะตัดได้ตั้งแต่ต้นขนาดเล็ก ถ้า เราเห็นว่าทรงพุ่มนั้นเขาสูงเร็วเกินไป อันนี้คือตัดเพื่อชะลอความสูง ตัดในครั้งที่สองเพื่อควบคุมความสูงก็คือเมื่อทุเรียนเริ่มที่จะให้ผลผลิต เรากำหนดความสูงไว้ชัดเจนว่าเราต้องการความสูงที่เท่าไหร่ อาจจะห้าเมตรหรือหกเมตร เราก็ใช้ตัวหลักการตัวนี้ทำการตัดยอดบนเพื่อควบคุมความสูง และการตัดยอดข้างเพื่อทำให้กิ่งอวบใหญ่แข็งแรง หลังจากนั้น เราก็เข้าสู่กระบวนการจัดการภายในซึ่ง ในรายละเอียดในคลิปต่อไปเราก็จะมานำเสนอนะครับสำหรับ การตัดแต่งกิ่งภายในวันนี้เราคงให้คำตอบในเรื่องของการตัดกิ่ง